ครับผมกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกับ CRAZY BEAR TV อีกแล้วครับ กับเกม FiveM นะ แต่มาเมืองใหม่ เป็นเมือง Musty City นะครับผมก็ เป็นเมืองน้องใหม่เพิ่งเปิดเลยฮะ ก็มาเยี่ยมเยียนครับจากประเทศอื่นครับซึ่งปิดตัวลงไปนะครับ แล้วก็ มา set zero นะฮะก็ ตอนนี้นะครับผมประชากรในเมืองนี้ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ เพราะเมืองเพิ่งเปิดไม่ถึงอาทิตย์เลย ครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับ ว่าในนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนอ่ะตรงนี้กระดาษกลางอ่ะผมวิ่งไปดูให้แล้วกัน นี่ครับผมเราก็จะมีตู้ ATM นะฮะ ประจำธนาคาร SCB ครับเป็นตอนนี้คือถ้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้จะดีมาก ผมตอนนี้ก็จะเป็นพวก quest นะครับอีเวนต์ต่างๆนะกดเข้าไปดูเช็คได้ ครับ quest มีอะไรบ้างไหม quest ที่1มีเก็บทรายครับผมก็สามารถเก็บ quest อะไรได้นะ แล้วก็มารับ quest เนาะ อ่ะไหนก็รับก็รับไปเลยได้เออบอกผมยังไม่ได้รับนะ อ๋อต้องผ่าน quest 1ก่อนนะมีทำอะไรโพ40ข้าวนะครับโปรเซสพวกผงทองด้วยผงทองด้วยเหรอ ตรงนี้เป็นกาชาอีเวนต์ มายังกดไม่ได้นะครับ นี่ตลาดโลก ตอนนี้ของก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่จะเป็นของฟาร์มทั่วไปกัน แล้วตัวนี้จุด warp นะครับ จุด warp ตรงนี้จะเป็นจุดรถล่ม จะสามารถไปที่ เกาะเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็ซึ่งอยู่เกาะขวาล่างนั่นแหละ จุด AFK นะครับผม Training Zone นะครับจ่ายค่าเข้าด้วยตลาดกลางคือจุดตรงนี้ แล้วก็ประชุมหน่วยงานก็จะเป็นจุดที่ไปรวมพลนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถไปได้นะ ตรงไหนอีกล่ะมาดูกัน ตรงนี้เป็นจุดกิจกรรมนะฮะ ก็จะเป็นเนี่ยครับธง ยิงธงนะครับ อันนี้เป็นแบบทีม อันนี้เป็นแบบแยกเดี่ยว ส่วนนี้ Free for All ครับ ก็เป็นการฆ่ากันเละเทะนะครับผม
เซิร์ฟเวอร์กำลังรีสตาร์ท
อ้าวเซิร์ฟ
กรุณาเก็บรถและออกก่อนเวลาที่กำหนด
15 นาทีรีเมืองครับ โอ้โหพระเจ้า แล้วฝนตก ครับผม ก็จะเร่งให้ฮะ ประมาณนี้ ครับโอเค เราดูอะไรบ้าง อ่ะ ผมเปิด map ให้ดูนะครับ
เซิร์ฟเวอร์กำลังรีสตาร์ท
พอ map ขึ้นมาครับ รู้แล้วครับ ฮัลโหล
กรุณาเก็บรถและออกก่อนเวลาที่กำหนด
ก็จะมีจุดทั่วไป ดูจากแผนผังข้างขวาล่างก็จะมีกินข้าวนะครับ มีน้ำ มีหลอดความเครียด แล้วก็stamina เรานะครับ หน่วยงานที่เมืองนี้จะมีอยู่ 4 หน่วยงานคือสภา ตำรวจ หมอ และก็ช่างนะครับ
เซิร์ฟเวอร์กำลังรีส สาร
ก็จะมีแบบ
กรุณา
บอกเวลาบอกปิงบอกอาชีพเราแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับผม แล้วก็ในส่วนเริ่มต้นของเริ่มต้นนะครับก็ซึ่งผมกดมาแล้วแหละก็จะมีรถเอ็กรถคันนี้คันนึงเดี๋ยวผมจะไปวาร์ปให้ดูแล้วกันครับว่ามันมีอะไรบ้างนะไปรับชมตอนที่ผมไปกดเลยดูว่ากาชามันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูว่า ประเทศนี้จะได้ของอะไรนะ ดูว่ามีของที่ประเทศบอร์ด นะเอามาดูหน่อย คุณทั้งสอง กาชาเริ่มต้น หนึ่งอัน นี่อะไรอ่ะกาชาต้อนรับประเทศเหรอ รูปมีบัตรสามเริ่มแล้วนี่อะไรอ่ะ เปิดสักพันเนี่ย อ๋อบัตรคูณสอง ต้อนรับเข้าประเทศ ไอเทม7วันพวกนี้น่าจะเป็นพวกไอเทมที่ใช้ใน new player นะ เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันนะ กล่องเลือกมาเป็นกล่องที่พัน ไม่กดใจสินี่อะไร กาชาต้อนรับ เข้าประเทศ แล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มกันขอ กาชาต้อนรับเข้าประเทศของเรามีอะไร มีเรียนบุหรี่นะ ปิ่นโต ต่อย มือถือ 500มีบันเดตเลยบันเดตไม่ผมก็ โต บุหรี่ มันจะคอมเลย ของด้านหลังเนี่ยเป็นโซจูด้วย อะไรวะอยากให้เครียดจริงโอ้มีการเครียดว่ะ อยู่นะ ชื่อกลิ่นมันกูว่ามันก็ดีไปกัน ที่ถือว่าเห็นมือถือไม่อยากให้มือถือจังเลยดี ที่ มาโอเคกลับมาเรียบร้อยครับไปดูมาแล้วเนอะว่ากาชาในนั้นเริ่มต้นมีอะไรบ้างแล้วก็นะครับจุด mark ต่างๆเช่นนี่ครับผมอูอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ซ่อมรถนะครับก็จะมีบอกอยู่
เซิร์ฟเวอร์กำลังรีสตาร์ท
แล้วก็จะมีพวก
กรุณาเก็บรถและออกเมืองก่อนเวลาที่กำหนด
หมอมีตำรวจส่วนสภา จะอยู่นี่นี่ครับผมจุดหอดูดาว ครับผม ส่วนจุดฟาร์มต่างๆนะครับตามทั่ว map ทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับซ่อมไฟนะมีจุดซ่อมไฟให้ด้วยแล้วนี่ที่สิ่งสำคัญนะเดี๋ยวผมพาไปตรงนี้ปึ๊บ
เซิร์ฟเวอร์กำลังรีสตาร์ท
พาไป market zone นะครับ เรามาดู market zone นะกันมีอยู่2จุดไม่รู้เหมือนกันป่ะของเราไปดูคู่เลย กดไปปั๊บก็จะมีอุปกรณ์นะครับเช่น อ้าว ไงเป็นอ๋อมีเปิดหมวก
เซิร์ฟเวอร์กำลังรีสตาร์ท
มีไมค์นักข่าวนะครับ
กรุณาเก็บรถและออกเมืองก่อนเวลาที่กำหนด
ก็เป็นคล้ายๆ item จิปาถะทั่วไปฮะ แล้วก็จะเป็นโซนตรงนี้ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์หลักในการ ของนะครับเช่นเนี่ยที่ร่อนทองจุดร่อนทองมีด้วยนะครับแล้วก็ ตะขอเอาไว้เกี่ยวปลานะครับตรงนี้ก็คือที่ซ่อมไฟ
เซิร์ฟเวอร์กำลังรีสตาร์ท
นะครับเหยื่อ
กรุณาเก็บรถและออกเมืองก่อนเวลาที่กำหนด
แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับเลี้ยงหมูเลี้ยงแพนด้านะฮะ อาหารนะครับผม ในจุดทั่วไปในร้านค้านะครับมาดูกันมีอะไรบ้าง ก็ไลท์ก็ดังดังเลย
เซิร์ฟเวอร์กำลังรีสตาร์ท
มีเงินก็จะมี ครับรู้เลยครับ
กรุณาเก็บรถและออกเมืองก่อนเวลาที่กำหนด
ก็จะมีนะครับที่บุหรี่นะครับแล้วก็ลูกอมแต่สองอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือน ของคลายเครียดนะมีมือถือ 1,000 บาท จุดซ่อมรถ 50% ไอ้ซ่อมรถ 50% กับซ่อมรถ 100% จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ
เซิร์ฟเวอร์กำลังรีสตาร์ท
ก็คือซ่อมรถ 50% หมายถึงว่า
กรุณาเก็บรถและออกเมืองก่อนเวลาที่กำหนด
สามารถซ่อมได้แต่ก็รถก็จะเริ่มแดกไปเรื่อยๆนะแต่ว่าก็คือที่มีกล่องนี้เพื่อให้ว่าแบบให้วิ่งกลับไปซ่อมรถกับที่ช่างให้เร็วที่สุดหรือไม่ก็ถ้ามีช่างอยู่ก็เรียกช่างได้เลยครับให้ช่างเข้ามาหานะแล้วในกรณีนี้คือซ่อม 100% ก็สามารถใช้ขับได้ต่อใช้งานได้ต่อเลยนะครับ
เซิร์ฟเวอร์กำลังรีสตาร์ท กรุณาเก็บรถและออกเมืองก่อนเวลาที่กำหนด
ส่วนผ้า ก็นี่คือเช็ครถใหม่ลำโพงอุปกรณ์ทำงานอย่าลืมนะครับต้องซื้ออันนี้ด้วยนะครับบัตรทำงานดำนะบัตรทำงานทั่วไปนะครับ อันนี้สามารถซื้อได้หมดเลยรวมทั้งตู้ ATM ก็กดได้นะครับ ร้านอาหารครับ สามารถซื้ออาหารมากินในนี้ได้นะครับ ในอาหารมีอะไรบ้างทั่วไปครับ
เซิร์ฟเวอร์กำลังรีสตาร์ท
ก็จะเป็นพวกนี่ครับ
กรุณาเก็บรถ
มันแล้วแต่นะแล้วแต่ความชอบ
กำหนด
ราคาจะเท่ากันแต่ว่ามันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่าอันไหนเปอร์เซ็นต์มากเปอร์เซ็นต์น้อยในการกินก็อาจจะกินเยอะนิดนึงนะฮะเพื่อที่ว่าไว้สำหรับฟาร์มรอบเมืองได้ก็ใช้เวลาประมาณ50นาที ถึงชั่วโมงนึงครับในการฟาร์มรอบเมืองนะถ้าแบบ
เซิร์ฟเวอร์กำลังรีสตาร์ท
คน ไม่รีบร้อนอะไรมากมาย
กรุณาเก็บรถและออกเมืองก่อนเวลา
มาโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็มาในส่วนของการลงเหมืองนะฮะ ก็จะเป็นจุดครับผมจุดทั่วไปครับที่ทุกคนรู้อยู่แล้วครับที่ทุกคนต้องมานะฮะ นี่ครับก็มาเก็บเหมืองมันจะเป็นพวกผงเงินครับผม ผงเหล็กอะไรพวกนี้และตรงนี้ก็จะเป็นจุดของในส่วนของการจี่เหล็กนะครับเพิ่งเอาไป โพอีกทีนึงก็จะได้เป็นเหล็กเส้นนะฮะตรงนี้ ใช้เวลานิดนึงครับ ครับผมและในโซนพวกฟาร์มทั่วไปก็จะมีจุดโพอยู่ใกล้เคียงกับจุดที่เราฟาร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับมา เด็ดดอกซากุระนะฮะ แล้วก็ในส่วนก็คือจุดอื่นนะครับให้สังเกตดีๆครับว่าจะมีจุดโพอยู่ใกล้ๆนะครับกับตามจุดที่เราฟาร์มอยู่นะครับไม่ว่าเราจะไปฟาร์มจุดไหนจุดโพมันจะอยู่ใกล้ๆหมดเลยเนี่ยครับผมแต่ในกรณีนี้จุดนี้จะมีจุดไกลๆบ้างครับให้สังเกตดีๆครับผมว่ามันจะโพตรงไหนแล้วก็จะมีตัวที่ร่อนทองด้วยนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับในการร่อนทอง หรือจะเป็นในส่วนของตกปลาครับผมก็มีอยู่2จุดนะครับกับที่เกาะอีกอันนึงฮะ แต่ว่าส่วนที่เกาะนี่คือเราต้องอาจจะต้องเช่าเรือหรือว่าซื้อเรือก่อนเนาะ มันก็จะมีจุดที่แบบเอาไปเก็บไอเทมพิเศษครับเพื่อเอาไปขายกับหน่วยงานได้ด้วยนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบจุดฟาร์มต่างๆนะครับผมก็มีมาเก็บมาให้เล็กน้อยนะครับไม่อยากเปิดเผยเยอะฮะเดี๋ยวมันจะดูไม่สนุกนะครับผม ก็เนี่ยครับฟาร์มไปเรื่อยๆครับ มันจะเป็น ในส่วนของจุดฟาร์มมันจะทับประมาณ40นะครับก็คือเก็บ40ก็เอาไปโพได้เลยนะฮะ และส่วนจุดโพก็จะมีตามนี้ครับผมก็จะมีหลายๆจุดที่บอกนะครับผมก็เรามาดูกันนะฮะนี่ฮะผมจุดโพต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ตามนี้เลย ใช้เวลานิดนึงนะครับในการจุดโพครับเพราะว่าฟาร์มหลายที่มากนะครับผม
มาโอเคครับผมก็มาถึงตรงเลเบลนะครับ ก็อยู่จุดเดิมซึ่งเป็นที่น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะจุดที่ นะประจำอยู่ตรงนี้นะที่เดิมตรงจุดที่อยู่ปลายๆนิดนึงเนาะแต่ก็ยังอยู่ในโซน สนามบินเก่า ก็จะมีเนี่ยครับผมตู้ craft ตรงนี้ไว้ craft แฟชั่นรีวิวครับก็คือตามที่ต่างๆก็จะมีให้สุ่มกล่องแฟชั่นนะ ตรงนี้ก็คือแบบ SK กล่องสุ่มแฟชั่นนะครับแล้วก็เอามา เปิด แฟชั่นมาสนุกนะมันก็จะมีอีเวนต์ครับผม ประจำคือคล้ายๆเหมือนเป็นจุด craft รถนะแต่ผมไม่รู้ว่ามัน craft อีก 100% หรือเปล่านะ ของ craft รถได้หนึ่งกล่องนะ เผื่อได้รถพิเศษครับผมดูเลยพอได้รถ craft ครับ เอาแรกกล่อง sport car ครับแล้วก็จะเป็น120 โล อ๋อ น่าสนใจครับน่าสนใจ แต่อาจจะไม่มีบ่อยๆนะครับกดอีเวนต์นี่คืออีเวนต์นะครับพวกนี้ก็ แล้วแต่ครับผมที่ระบบเขาจะลงมาให้นะแล้วก็จะมี
ตัวนี้ครับผมโต๊ะคาบยา โต๊ะคาบยาก็จะเป็นพวกวัคซีนสกัดซึ่งอันนี้น่าจะเอาไปทำแบบ เขาเรียกว่าหมอน่าจะใช้เนาะ แล้วนี่น้ำยาการ taser นะครับแล้วก็ตอนเล่นแก๊งนะ รออัปเดตครับผมเพราะตอนนี้ยังไม่อัปเดตนะครับตอนของต่างๆก็ยังไม่มีนะครับ มา ดูตรงนี้หน่อยผมหา คือตู้เซฟนะโอเค แล้วนี่ครับผมโต๊ะครับ ไอเทมต่างๆ ก็จะมีพวกบูปินนะฮะ ที่ยังไม่สามารถคราฟได้นะครับเพราะว่ารอแผ่นหน้าเนาะ ขึ้นมาพวกอุปกรณ์ต่างๆครับรอแผ่นหน้าเหมือนเดิมครับมีทุกอย่างครับ มีสวิตช์เบสมีหนักปักหลังไม้ก๊อฟไม้ปูไม้เบส ขวานและนี่คือดาบซามูไรจริงๆก็คือมาเชเต้ครับแต่ว่าทำเป็นแบบ ลงมาเป็นดาบซามูไรที่แจ่มมากนะ ตรงนี้ก็จะมีเอาไว้แลก100%นะครับแต่ว่าพวกนี้ต้องเป็นแบบนี้บัตร ตู้เซฟ5ใบ เนี่ยเขาการันตีเลย1ใบแต่ว่า ตีแตก ก็คือสมมติว่าเราจะตีลูกค้าของคุณตีที่นี่แตก มันก็จะได้เป็นของที่อย่างที่เราทำมาแลกเป็น100%ได้นะครับมันจะมีทำอาหาร เราทำอาหารทั่วไปก็จะใช้ ทำอาหาร ทำอาหารใช้ได้ไหม ที่100%บัตรทำอาหารทำนี้มันจะทำไว้เสีย เหรียญบัตร อาหาร และเหรียญบัตรอาหารทำจากอะไร โอเคอันนี้ก็น่าจะใหม่ๆอยู่ก็อาจจะยังไม่ทราบพวกนี้ก็แหวนกงแหวนแก๊งครับเอามาคราฟได้นะครับเป็นของแหวนแก๊งอะไรพวกนี้เนาะ พวกก็อยากเป็นการเป็นกล่องได้เอาไปขาย ซื้อได้แล้วนี่วอครับ ของที่ใช้ก็ตามแบบที่คราฟทั่วไปครับที่บอกครับเหล็กเส้นเยื่อไผ่เหล็กแท่งทองแดง ถ่านเงินแท่งนะครับเพชรสด แล้วก็ทองคำ ซึ่งทองอ่ะบอกเลยว่า หายากมากนะครับใช้เวลาที่นึงเนาะ ทำงานดำนะครับนี่ ล็อกไว้พวกนักบ้านครับรอแพ็คเข้ามาเนอะ นี้ก็ต้องรออัปเดตนะครับผมของแดงตำรวจ ที่ดำน้ำที่ดำน้ำตื้นเนาะ แล้วก็ น่าจะลงไปแล้วมันจะมัวครับน่าจะคิดไว้อย่างนั้นนะ แล้วก็มีพวกที่ดำน้ำลึกนะครับพวกน้ำก็ต่างๆเกาะนะฮะรอทุกอย่างพวกนี้รออัปแพ็คหมดเลย พร้อม อุปกรณ์เข้าประตูนะฮะก็น่าจะมีความ พวกบ้านแต่ซีโฟก็ไว้ เปลี่ยนบ้านเนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ในเบลเนาะ อย่างว่าครับคือเมืองมันเพิ่งเปิดครับว่าอาจจะแบบ ยังไม่ลงตัวสักนิด หรือแบบอาจจะลงตัวแต่อาจจะลงตัวแบบ เหมือนปรับปรุงเรื่อยๆครับผมถ้ามีบั๊กมีอะไรก็สามารถแบบนี้และจุดสุดท้ายครับ จุดแก้เครียดนะฮะ แก้เครียดของเรา ผับนะครับผับนี่เองปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มีคนอยู่ด้วยนะ MG ขับนะครับ MG ขับ เกิดเลยนะเพื่อน เอ้ย ก็จะมาพวกที่เกียร์หัวนะครับ ก็จะมีนี่ฮะเหล้าครับเบียร์บุหรี่ลูกอมนะครับที่เกียร์ เหล้าก็น่าจะ ใช้พอสมควรอยู่นะอ่ะเดี๋ยวผมลองกินให้ดูว่ามันลดเท่าไหร่ เฮ้ยผมซื้อเบียร์มาเฉยเขาพูดเหล้างง นะ ว้าว ก็จะมีหลอดเกลือ ลดความเครียดนะ น่าจะลดประมาณสัก15ได้มั้ง ประมาณ15แล้วก็เดี๋ยวทิ่มมันไป เดินเซลซัสโซซีครับเดินโซซัสโซซี นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมมาลองมาเล่นเมืองนี้นะครับ มิคลี่ครับผมอ่านว่าบิ๊กคูรี่นะครับ <laughs> บางคนเข้าใจผิดอ่านผิดอ่านถูกได้นะครับ มัคคูรี่หรือมิคคูรี่ก็ได้แล้วแต่จะเรียกก็ Mercury City นะครับยังไงก็ฝากไว้อ้อมอกใจด้วยนะยังไงก็ถ้าหาเซิร์ฟ ลงไม่ได้หรือเมืองลงไม่ได้ครับลองเมืองเล็กๆดูก่อนนะครับแล้วก็มาลองถามว่าที่นี่ก็ถามว่าน้อยไหมก็ยังน้อยอยู่ครับแต่ว่าด้วยความที่เมืองเพิ่งเปิดครับขาดการโฆษณานะครับถ้าเมืองที่ดีถ้ามาเล่นกันเยอะๆก็ดีครับแล้วก็จะมีการ แบบ ลงสื่อโฆษณาเพิ่งผ่านตาม สื่อต่างๆนะครับไม่ว่าช่องทาง YouTube Facebook หรือ ต่างๆเลยนะครับผมไม่ก็ทวิตด้วยนะคนที่ live stream ด้วยนะครับทุกคนนะฝาก ด้วยนะครับผมเซิร์ฟนี้นะฮะแล้วมาเจอกันคลิปหน้ายังไงก็ฝากช่องผมด้วยนะครับ CRAZY BEAR TV นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันครับผมบ๊ายบาย